ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผม JIT TV ในคลิปนี้นะ คลิปนี้ก็ยังอยู่เรื่องโหมดเกม Family Computer ยังไม่หนีไปไหนนะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นตระกูล เอฟ อาร์ นะ หลายท่านก็ชอบเล่นเกม เอฟ อาร์ หนึ่งศูนย์สอง ใช่ไหมนะ แต่ถ้าใครก็ไม่ทราบกดเข้ามาย้อนวิดีโอได้เลยนะ อ่ะ คลิปนี้ก็เอามารีวิวนะ นั่นก็คือเจ้านี้ครับ Family Computer รุ่นนี้เนี่ยนูนพิมพ์ทอง นะรุ่นนี้นูนพิมพ์ทองถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องเกมมันค่อนข้าง โอ้โห มีอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายมีข้อมูลเพียบนะ ซึ่งผมว่าทำเป็นคลิปแยกไว้ต่างหากนะ ซึ่งคลิปนี้ก็มารีวิวไว้คร่าวๆไว้ก่อน เผื่อว่าคนรุ่นหลังใครก็รู้จักหรือไม่นะ แต่ก่อนจะรับชมในเนื้อหาของคลิปนี้กันก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์กด Subscribe ก็ขึ้นอยู่บนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะ และกดกระดิ่งไว้ข้างๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครได้เลย ซึ่งคลิปนี้ป้องขอทำแบบวิดีโอแบบ close up กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ครับผมก็มาดูรีวิวเครื่องเกม Family Computer นูนพิมพ์ทองเครื่องนี้นะ แม้แม้แต่หลายท่านที่ท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าอยากได้ไอ Famicom ของ Nintendo รุ่นนูนพิมพ์ทองใช่ไหม แต่ที่ผมกล่าวเมื่อกี้แต่สิ่งที่ผิดนะ ซึ่งของประเทศไทยเขาว่าทำเองนะ ซึ่งของผมก็มีแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ผมก็พลิกข้างป้ายเครื่องจะมีคำว่า Family อยู่นะ จะเป็นเครื่องสีดำนะ แปลว่าไม่ใช่ เครื่องนี้สีดำอย่างเดียว เดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้ดูนะ ซึ่งจะเป็นรุ่นนี้นะ อีกรุ่นนี้ที่ผมก็ถืออยู่ในมือไปเอามาทำรีวิวไปเมื่อกี้ก็คือรุ่นสีดำนะ รองลงมาคือรุ่นสีขาวแดงนะ ซึ่งผมว่าออกวางจำหน่ายนะ ผมก็กว่าจะได้ถ่ายคลิปเอามารีวิว ผมก็หาข้อมูลจนเจอนะ แต่คาดการณ์ว่าจะออกวางจำหน่ายเมื่อประมาณปี สองแปดสองเก้า อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าน้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยใครก็ดูอยู่แต่อาจจะคุ้นเคยหรือไม่นะ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยรู้จักเกมเครื่องนี้เนี่ย เอามารีวิวในครั้งนี้ถือว่าเป็นรีวิวโคตรแรจริงๆนะ จะเป็นรีวิวเครื่องเกมค่อนข้างหาได้ยาก นะ ประมาณนี้หลายท่านใครก็ดูกันอยู่นะ ซึ่งรุ่นนูนพิมพ์ทองรุ่นนี้นะ นี่โฟกัสมันเห็นหรือเปล่าถ้าจะเห็นได้ชัดเจนนะ แปลว่าอาจจะมี รุ่นนี้คำว่านูนพิมพ์ทองอาจจะ เลือนๆไปนิดนึงนะ ซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูมาจากอินเทอร์เน็ตนะ ซึ่ง เครื่องนี้ค่อนข้างสวยมากฝ่านะ สวยฝ่าแปลว่ามันมีไอ้รุ่นนูนพิมพ์ทองเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะ มันค่อนข้างชัดเจนอยู่พอดีนะ ส่วนไอ้จุดตรงนี้ซึ่งคลิปนี้ผมไม่สามารถละเอียดได้อย่างที่พูดเมื่อกี้ใครก็ดูไม่ทันก็กดเข้ามาย้อนวิดีโอได้เลยนะ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าหากว่ามีจอยเกมเนี่ยดูนะ จอยเกมแบบลักษณะ แบบเดียวกันนะ ข้างบนจะเป็นรุ่นขาวแดงข้างล่างจะเป็น รุ่นสีดำนะ รุ่นนี้นะ ซึ่งผมว่าเกมเครื่องนี้นะ ของไทยนะ ไทยทำเอง นะประมาณนี้เขาก็ใส่ใจ รายละเอียดทุกอย่างนะส่วนจอยสองเมื่อกี้ก็คือ จอยอันนี้นะแล้วก็ อันนี้นะซึ่งของผมว่าเคยรีวิวไปแล้วคือ เอฟ อาร์ หนึ่งศูนย์สอง นะเครื่องนี้จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นค่อนข้าง โคตรแพงนะสมัยนั้นเนี่ยแพงมากเลยมันเครื่องละกี่บาทถ้าใครบอกใบ้เนี่ยบอกคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะผมว่าเดา ราคาไม่ได้ในคลิปนี้ป้องกราบขออภัยในคลิปนี้อาจจะ กล่าวราคาไม่ได้ป้องขออภัยประมาณนี้อ่าทีนี้ก็ มาดู ส่วนตรงนี้นะอันนี้คือช่องเสียบ controller นะอันนี้ช่องเสียบจอยแต่ฝาเนี่ยมันดันหาย <laughs> อันนี้ไม่เป็นไรนะแล้วก็ฝาเปิดปิดนี่ เห็นหรือเปล่าในสล็อต เนี่ยสล็อตสีฟ้าเนี่ยอาจจะแบบบานเลื่อนนะแล้วก็อย่างที่จุดตรงนี้คือไม่สามารถละเอียดได้ในคลิปนี้แล้วอ่ะทีนี้ก็มาลอง test กันดีกว่าว่ามันใช้งานได้ปกติหรือเปล่าครับผมก็วันนี้มาลอง test กับเครื่องเกม Family Computer จากค่าย Family ไปเป็นรุ่นนูนพิมพ์ทองนะซึ่งตลับนี้ที่ผมก็ลอง test เมื่อคลิปที่แล้วก็คือเครื่อง Famicom ระบบพาวนะซึ่งอาจจะกล่าวผิดตลอดทั้งคลิปต้องขออภัยนะซึ่ง หนึ่งร้อยสิบสี่ in หนึ่ง ซึ่งผมก็เคยเอามารีวิวก่อนหน้านั้นนี่แหละถ้าใครไม่ทราบกดเข้ามาย้อนวิดีโอได้เลยนะซึ่งคลิปนี้ก็ขออนุญาตปัดเป็นสุ่มเป็นเกมคืออะไรกันแน่ ครับผมก็เมื่อกี้ลอง test แค่เกมเดียวนะซึ่งคลิปนี้ก็อย่างที่กล่าวไว้คือเอามาเป็นเกมสุ่มคือเกมอะไรนะแล้วทีนี้มาถึงเกม Super Mario Bros แล้วจะเป็นยังไงกับเกมนี้นะครับก็มาดูรีวิวเครื่องเกมกันต่อนะเมื่อกี้ก็ลอง test กับ เกมสุ่มไปแล้วนะซึ่งคลิปนี้ก็เอามาเล่นเกม Mario นิดนึงนะซึ่งอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแบบคลิปแยกเอาไว้ก่อนนะเผื่อจะรับชมก็มาลองดูกับคลิป story ก็คือ Contra นะ สำหรับเกมวันนี้นะซึ่งใครจะรับชมแบบแนว story เนี่ยก็อย่าลืมกดเข้ามารับชมเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้นะอ่ะทีนี้มาลอง test กันดีกว่าว่ามันจะดูดีหรือเปล่า ครับผมก็คลิปนี้เอามาสรุปให้ฟังนะ ซึ่งเกมนี้ที่ใครก็เคยได้เล่นอย่างที่เล่นกองเทสเมื่อสักครู่นี้ก็คือเกม Super Mario Bros นะ ซึ่งหลายท่านใครก็ชอบเกม Mario นะ ซึ่งอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้คือไว้แบ่งเป็นวิดีโอแยก ซึ่งผมว่าจะเอาไปไลฟ์สดในช่วงเร็วๆนี้นะ ใครก็รับชมในเดือนกันยายนห้ามพลาดนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ก่อนจะจบคลิปกันเดี๋ยวผมเอามาสรุปคร่าวๆมาให้ฟังนะผมผมว่าก็ชอบเครื่องเกมในยุคนั้นเนี่ยค่อนข้างโคตรแจ่มในสมัยก่อนนะ เพราะว่าสมัยก่อนราคาเครื่องเกมยุคนั้นเนี่ยแพงนะ ซึ่งผมขอกล่าวคำว่าผมขอชิ้น ชิ้นนี้แหละมันค่อนข้างไม่ธรรมดาก็คือเกม Family Computer นูนพิมพ์ทองนะ อย่างที่ผมก็ขึ้นไว้ในขึ้นวิดีโอที่เห็นตอนนี้นะ ซึ่งหลายท่านก็เห็นจอยเกมลักษณะแบบนี้นะ เพราะว่าแบบภาพ slow slow นิดหน่อยนะ เพราะว่ามีจอยเกมอย่างที่ผมบอกมันอันบนกับอันล่างจะเป็นยังไงนะ ซึ่งใครก็ดูไม่ทันก็กดเข้ามารีวิดีโอนะ กดกอวิดีโอได้เลยนะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบปิดคลิปไปก่อนนะ เพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างอาจจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ เอามารีวิวคร่าวๆไว้ก่อนนะ ซึ่งถ้าใครก็มีเกมให้ผมมาเล่นอีก อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์ให้ผมด้วย คลิปนี้อาจจะมีรบกวนคอมเมนต์ขอเข้ามาเอาเกมอะไรนะ จะมาไลฟ์สดในช่อง JIT TV ในครั้งถัดไปนะ ซึ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะ กดแชร์ กด Subscribe นะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ข้างๆไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครได้เลยนะ ซึ่งคลิปนี้ป้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่สวัสดีครับ